สวัสดีวันเสาร์นะครับ คุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะฮะ พามาดูดอกไม้สวยๆนะครับผมนะฮะที่สวนน้อยๆของเรานะครับ แน่นอนนะกุหลาบออกดอกเยอะมากเลยนะฮะ หลากสีสันนะฮะชมพู ชมพูอ่อนนะชมพูทูโทนบานเย็นสีโอโรสนะครับ โอ้ดอกใหญ่แล้วก็มีกลิ่นหอมมากๆเลยนะครับผม อันนี้น่าจะใหญ่สุดๆนะฮะ โอ้โห <laughs> ใหญ่กว่าฝ่ามือเสือพาไปอีกนะครับคุณผู้ชม ว้าวว้าวว้าวเจอสวยเจอสีชมพูสวย นี่นะฮะ ชมพูครีมนะครับ โอ้โหกลีบสวยมากนะฮะ อันนี้ก็เป็นสีโอโรสนะฮะ โอ้โหอันนี้เป็นสีส้มนะครับ กลีบสวยมากเลยนี่นะฮะ ส่วนดอกที่กำลังออก นะเต็มต้นนะแล้วก็สวยกว่า นะหลายๆนะฮะ นะดอกไม้นะครับผมก็คือฮอลลี่ฮอกนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ เหมือนกับจะออกดอกแข่งกับกุหลาบเลยนะกุหลาบสวยยังไงฮอลลี่ฮอกก็ขอสวยอย่างนั้นเลยนะครับ นะจากเมื่อก่อนที่เราเห็นเป็นลำต้นตรงนะฮะแต่ตอนนี้นะครับเขาเริ่มมีแขนงออกมาเนาะนะครับ แขนงก็จะมีนะครับ นะกิ่งก้านใบนะแล้วก็ออกดอกเหมือนกันนะครับโอ้โห สูงมากนะฮะน่าจะประมาณเมตรห้าสิบแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ มีสีชมพูเข้มนะฮะ สีชมพูอ่อนนะครับ อันนี้ยังไม่มีแขนงนะยังเป็นนะต้นลำตรงอยู่นะครับ นะดอกนะต้นหนึ่งเนี่ยประมาณไม่ต่ำกว่าสามสิบดอกนะฮะที่เตรียมนะครับ เบ่งบานอยู่นะฮะ นะวันนี้ก็เป็นวันนะเลือกตั้งเนาะนะหลายท่านก็ นะได้ออกนะไปใช้สิทธิ์นะครับผมนะ ลุงกับป้าก็ออกไปเลือกตั้งเหมือนกันนะฮะโดยลุงนั้นจะมีชื่ออยู่ที่บ้านเลขที่สองหกเจ็ดนะฮะ บ้านจำปาดงนะครับ นะน่าจะไปเลือกที่ศาลาประชาคมกลางหมู่บ้านนะครับผม นะส่วนป้ากับพี่โอมนั้นก็มีชื่ออยู่ที่บ้านเลขที่เจ็ดสิบเก้า นะหมู่สองบ้านกกอกนะครับ คาดว่านะหลังจากลุงเลือกตั้งเสร็จแล้วก็จะเดินทางไป นะส่งป้านะครับแล้วก็ พี่โอมเลือกตั้งที่สี่กต่อนะฮะ แล้วก็จะมีแม่ดานะเดินทางไปด้วยนะครับผม นะส่วนยาชิก็นะตั้งแต่เมื่อวานนี้ยังไม่กลับมานะครับผมนะครับ นะบ่าวบ้านนากับบ่าวมืดนะฮะก็ยังอยู่ นะที่นะอุดรธานีนะครับผมนะต่อเติมครัวให้กับ นะตาทนยายย้อยอยู่นะครับยังไม่กลับมานะครับ ที่นานะก็อยู่กันสามช่องสามพี่นะฮะ มีพี่เสือ นะพี่แอนนะฮะแล้วก็พี่ปุ๊นะครับ หลังจากเสร็จภารกิจนะฮะเช็ดถูทำความสะอาดที่ร้านก๋วยเตี๋ยวในไลฟ์ที่หนึ่งนะฮะ ไลฟ์ที่สองรดน้ำต้นไม้นะครับผม นะพี่เสือในคลิปนี้ก็จะมาปัดกวาดเช็ดถูนะฮะ ศาลาธิดาเศรษฐีนะครับคุณผู้ชมนะ แต่ว่าเราถูทุกวันอยู่แล้วนะฮะมันไม่ได้สกปรกมากนะครับ เช้านี้พี่เสือก็อาศัยแค่การ ปัดกวาดธรรมดานะครับผมนะฮะ เพราะในแต่ละวันเราก็ เต็มที่อยู่แล้วเนาะนะเตรียมอองอรไทยอยู่แล้วนะครับ นะจะมีก็เพียงนี่นะครับ เศษหญ้านะฮะที่น้องนกนี่นะครับคาบมาทำรังโอ้โห เป็นอาณาจักรหลายครอบครัวนะฮะ สร้างวิมานอยู่ที่ลานองค์ปู่นะคุณผู้ชมนะฮะ เศษมันก็จะเยอะหน่อยนะครับโอ้ย ออกแรงไปเยอะเยอะไปหน่อยนะฮะ อันนี้ไม้กวาดเราเพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะฮะ พี่เสือก็เก็บไว้ใช้ส่วนตัวนะซ่อนเอาไว้นะครับไม่ให้พาไปใช้แล้วเนี่ย เอาไว้เฉพาะศาลาเท่านั้นนะ ถ้าไปกวาดที่อื่นเนี่ยมันจะสกปรกนะ เอาไว้กวาดศาลาอย่างเดียวนะ แค่นี้ก็สวยแล้วนะฮะ ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับเข้ามารับชมคลิปให้กำลังใจนะ อย่าลืมกดไลค์ติดตามแล้วก็ชมคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะครับผม เสียงมินน้อยมานะฮะดังมาจากในครัว วันนี้ลุงเสือไม่ต้องมีคลิปนะอุ้มมินน้อยวิ่งไปขึ้นรถตู้นะวันเสาร์นี่ไม่ได้ไปเรียนนะครับผม เสียงเจ้ยแจ้วดังมาแล้วนะฮะ นี่ยังไม่ได้พาเขาไปเซเว่นนะฮะ ตอนก่อนเขาไปเฝ้าเราอยู่ที่ห้องหน้าห้องน้ำนะฮะ ก็จะให้รางวัลนะฮะ แล้วก็รางวัลที่ นะคลิปเขาปังนะฮะที่นะสวด นะคาถาองค์ปู่เนาะนะครับผมหลายท่านคงจะได้ดูแล้วเนาะนะมีน้อยน่ารักมากนะท่องคาถาได้อย่างคล่องแคล่วเนาะนะครับ มีคำพูดอยู่คำพูดหนึ่งที่หลายท่านบอกว่าโอ้ น้ำตาซึมนะ น้องบอกว่า ขอให้องค์ปู่แข็งแรงนะโอ้คิดได้ยังไงเนาะ อืมนะอันนี้น่าประทับใจนะ คือปกติเราจะขอพรให้กับตัวเองเนาะนะครับให้กับ เอฟ ซี นะให้กับ นะคุณผู้ชมนะที่ให้พวกเราเป็นสะพานบุญขอพรนะฮะ หรือไม่ก็แก้บนนะ แต่มีน้อยเนี่ยนะไม่เหมือนใครเลยนะฮะ ขอพรให้องค์ปู่แข็งแรง ก็เป็นคลิปเมาะๆแมะๆนะครับผมนะ เมื่อวานนี้เราก็ได้เดินทางไปที่ นะสีกอนะครับผมนะได้มีโอกาสไป นะ กราบขอขมานะ ยายอุ่นเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมในนามช่อง YouTube เสือพาไปก็ ขอให้ดวงวิญญาณของยายอุ่นนะ ได้ นะ ขึ้นไปอยู่ใน สัมปรายภพนะในภพภูมิที่ดีนะครับ ก็แสดงความเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยต่อการจากไปของยายอุ่นด้วยเนาะนะครับผมคุณผู้ชมนะนะครับอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่รับชมเสือพาไปนะครับผมนะฮะ สวัสดีครับ